อ่ะครับพี่น้องผม ครั้งแรกในชีวิตต้องมีสักครั้งในชีวิตเนาะครับเนาะอืม อีสานบ้านไข่หนุ่ยว่าอย่าฟ้าวตายกันบ่ได้กินว่าซั่นบ้ามีต้องกินพี่น้องย่านตาย
นี่
เขาเอิ้นนี่หยังลูกพี่นี่
นะ
ก๋วยเตี๋ยวปอก
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ป๊อกป๊อก
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ป๊อกป๊อกเดี๋ยวให้เบิ่ง
ป๊อกป๊อก
สไตล์บ้ามีต้องไอ้นี่อ๋อเนี่ย โอ้ยอดซะว่าโอ้อันนี้คือที่มาแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นที่มาป๊อกป๊อก
โอเคลูกพี่
เสียงเรียกลูกค้า
ต้องบานนี้ย่ามกินก็ต้องเป็นบะหมี่
ครับน้ำเป็นบะหมี่
เออต้องเป็นบะหมี่ป๊อกป๊อกเขาว่าต้องลองพี่น้องผมนี่นี่นี่เบิ่งจุกจุกเครื่องจุกจุกพี่น้องผม
เครื่องอย่าง
ในราคาเท่าไหร่ก็ลูกพี่
สี่สิบบาท
โอ้โห ผู้อื่นมาบ่เป็นบะหมี่ก็หมายถึงต้องได้จุกจุกแนวนี้คือกัน
แม่นแม่นคือว่าครับเพื่อน
อืมจุกจุกแนวนี้คือกันอันนี้อีหยังนี่
น้ำต้มยำ
น้ำต้มยำโอ้ใส่พร้อม
ได้วะ
ใส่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 ข่อยบ่ฮู้ใส่รส โอ้โหพี่น้องผม ป้าตีโถ อันนี้มาผ้ามาเงี้ยทองวันมาหาหมอ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่สี่สิบ อ่าตอนนี้บะหมี่ยุ่มเพื่อกุดชุ่มด้วยครับเด้อก่อนสิว่าบ่ไอ้นี่บ่แม่น นี่กุดชุ่ม ล้วนล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยวเฮามากิน พูนเพิ่นให้ บักหลายโอ้จังซี่เลยบ่ครับ เออเออเออ เออเออ ต้องปรุงต้องจับสองมือดินี่ พี่สาวบาเขานี่จับขึ้นไปดู ห่วยมันไม่ได้กินปานนี้บ่ยัน เบิ่งถ้วยนั่นเบิ่งถ้วยที่ปรุงแล้วถ้วยนั่น
อาชิมดู ชิมก่อนค่อยปรุงไหม
กำลังจะหันหน้าไปหยุดบิดดินดิ
เอาใส่บักพริก
ลูกค้าโทษน้ำด้วยค่ะบ้านนี้
ลูกค้าทั่วน้ำอีกต่างหากแม่นบ่ลูกพี่
แมนค่ะ
แม่ครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปรุงก้อนกันวางสั่น
ลูกค้า
ครับได้ครับไม่นะครับ
อืม
ฝากอะไร
อืม
เอาสิบแซ่บซะมัน
เจ้าซื้อหยังล่ะซื้อหยังคือไปเรื่อยๆจังซี่
ให้ครับไปเรื่อยนะครับ
ไปเรื่อยๆเจ้าสิไปเส้นใดแน่ของคุณชุม
ไปตามเส้นขลังโรงพยาบาลแน่ไป ไปเทศบาลที่ว่าการแน่
เทศบาลที่ว่าการโรงพยาบาลสถานที่สำคัญสำคัญเจอแล้วแน่นอน
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจกับแมนเออไปโรดเด้อครับเด้อสถานีตำรวจผมบ่ค่อยมักดอกอืมคันผู้ใดอยากไปไปโรด เอาเดี๋ยวเขาสิปรุงแบบในสูตร ของ
เออชิมก่อนจะฝาจะฝา
อย่าเฝ้าเส้นปลาบ่ใส่รวด อ่ะใส่หน่อยๆได้ไหมเอาพ่อใดนี่ โอ้ยสีสันโอ้เด็ดขาดได้เอาเงินให้เบิ่นหรอวะ
ใช่
อืม เดี๋ยวต้องลอง
ชิมสิ
ไอ้รีวิวเนี้ยไอ้
ก็ได้ครับไม่เป็นนะครับ
อืมเพราะว่า
ครับคนเห็นคนอยากนำแน่
อืม เดี๋ยวสดน้ำซะก่อน
อันของคนนี่อันนี้เป็นเย็นตาโฟอันนี้เป็นบะหมี่หมูแดงซื่อ
นี่โฟต้มยำอันนี้บะหมี่หมูแดงเฉยๆมีเกี๊ยวนี่ไง
อ๋อ
อันนี้โฟยำด้วยนี่
น้ำส้มน้ำ
นี่ครับน้ำส้มครับ
น้ำส้ม
มันใส่อันนั้นละไอ้โห
ช่องไอ้คัน ทาง เอฟ บี บุญมีซีทีได้เด้อทาง ไว้ที่ช่องแดงกะอีสานบ้านก็เองกี่พิมพ์ก็ไปเบิ่งเจ้าพ่อเจ้าแน่นอนตอนเที่ยงนี่ อืมอีสานบ้านก็เองทางแอปแดงหรือว่าไว้ที่ของเฮาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก เออ โอ้เป็นแต่อยากเฮ็ดน้ำเหล้าแถว โอ้อยากลองเฮ็ดจังซี่เบิ่งพี่น้องผมเดี๋ยวมันสิว่าเฮาเฮาเฮาอยู่ไสจริงจังบ่บ่จริงโจ นี่แหละครับอำเภอกุดชุมที่แรกบ้ามีว่าสิมาตะลุยลาดลาบ ทั่วยโสอำเภอกุดชุมตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาบอกว่าพาไปกินลาดลาบอยู่กุดชุมแน่ว่าซั่น ถนนใหญ่ อืมเบิ่งเอาเอาขอโทษหลายๆจ้า ผู้สาวกุดชุมตาหักพี่น้อง อืม นี่ ฝุ่นไฟแดงตรงไปกุดชุมตรงไปทางนี้เป็นอำเภอทรายมูล เนาะครับเนาะ ฟังทางนี้เป็นมุกดาหารกับเรื่องนกท่าไปเราไปแล้ว อาโชคดีครับผมไปไปลองซิมกันเห็นเห็นเลยพี่น้องเป็นแนวใด โอ้ยเห็นในอ่าตอกตอกแล้วก็ เห็นใน ไหว้ที่แน่เอบีแน่เขาเจ้ารีวิวก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกบ่เคยกินลองกินเบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่อีสานบางใครหน่อย
อร่อยมาก
ลุยลุยแนวนี้ เป็นจังใด อันนี้ก็แซ่บแล้วแม่นบ่
อืม
ปรุงเด็ดแล้วย่ามาพี่เนี่ยเออนี่มองนี่เออ
อืม
เดี๋ยว บะหมี่มันต้องบะหมี่เด้พี่น้องมันต้องบะหมี่ จวดจัดไป
ไปซื้อน้ำอารมณ์ก่อนนะคุณลุง
ครับผม ต้องกินกับ โค้กก็ได้เป๊ปซี่ก็ได้เด้อ แปลกๆดีว่ะ แปลกๆดีครับ บอกว่าถือกับกระแซบดี เส้นใหญ่ ลุย อืม อืม ว้าว ลูกซีนก็มีเด้ใส่แล้วลูกซีน ถือลักกินเบิดแล้วบ่ บ่มีลูกซีนพี่น้องอืม เกี่ยวตอนใหญ่ๆ ว้าวดีดีดี เสือแรกเลยได้กินแบบนี้เว้าอีหลีแบบจอดรถพ่อกินเลยพี่น้องแซ่บดี เอาไปพี่น้องผมซ้ำนี่อย่าว่ากันเจ้เบิ่งซ้ำนี่ เพราะว่ามันอดทายบ่ได้แต่ว่าก็ขวาเพิ่นแล้วว่า เพิ่นก็ให้ทายเพิ่นว่าโปรโมทร้านให้แน่ว่าซั่นจัดไปพี่น้องผม หมูแดง ตอนบักเอก ว้าว ว้าว เดี๋ยวไปลุยร้านลาบกันต่อเจอกันพี่น้องผมขอบคุณครับ